สวัสดีครับพี่น้องที่รักครับวันนี้พระวจนะของพระเจ้ามาถึงพี่น้องในกิจการบทที่2ข้อ 13ถึง18นะครับผมให้หัวข้อวันนี้ว่าเมื่อถูกเยาะเย้ยเพราะพระพรที่ได้รับจากในกิจการบทที่5ข้อ12เนี่ยนะครับหลังจากที่พวกเขาพูดภาษาแปลกๆและภาษาอื่นๆจำนวนมากมายเนี่ยนะครับคนก็ได้สรรเสริญพระเจ้าข้อ13งดงามมากครับแต่บางคนเยาะเย้ยคนเหล่านั้น ว่าเมาเหล้าองุ่นใหม่ฝ่ายเปโตรได้ยืนขึ้นกับอัครทูต11คนและได้กล่าวแก่คนทั้งปวงด้วยเสียงอันดังว่าชาวยูเดียและบรรดาคนที่อยู่ในเยรูซาเล็มจงทราบเรื่องนี้และฟังถ้อยคำของข้าพเจ้าเถิดด้วยว่าคนเหล่านี้ไม่ได้เมาเหล้าองุ่นอย่างที่ท่านคิดนั้นเพราะว่าเป็นแค่3 โมงเช้าแต่เหตุการณ์นี้เกิดขึ้นตามคำซึ่งโยเอลผู้เผยพระวจนะได้กล่าวไว้ว่าพระเจ้าตรัสในวาระสุดท้ายเราจะเทฤทธิเดชแห่งพระวิญญาณของเราโปรดประทานแก่มนุษย์ทั้งปวงบุตราบุตรีของท่านทั้งหลายจะกล่าวคำพยากรณ์คนหนุ่มของท่านจะเห็นนิมิตคนแก่จะฝันเห็นในคราวนั้นจะเทฤทธิเดชของพระวิญญาณบนทาสทาสีของเราและคนเหล่านั้นจะกล่าวคำพยากรณ์พระคัมภีร์ตอนนี้เมื่อพวกเขาถูกเยาะเย้ยเพราะได้กล่าวภาษาแปลกๆภาษาต่างๆที่คนเหล่านั้นเนี่ยนะครับได้ยินขอย้ำนะครับภาษาเหล่านี้เป็นภาษาที่คนเข้าใจได้ซึ่งมักจะแตกต่างจากภาษาแปลกๆที่เราได้ยินกันในโบสถ์ต่างๆปัจจุบันนี้ซึ่งส่วนใหญ่ก็เป็นภาษาฝ่ายวิญญาณซึ่งนั่นผมก็ไม่ได้พูดมากนะครับเพียงแต่จะบอกว่าภาษาแบบนั้นคนอื่นเข้าใจยากแต่ภาษาที่สาวกของพระองค์พูดเป็นภาษาที่เข้าใจได้แต่ขณะเดียวกันคนเหล่านั้นก็เยาะเย้ยแม้ว่าสิ่งที่เราทำเป็นอัศจรรย์ที่จับต้องได้เข้าใจง่ายแต่เราก็ต้องยอมรับอันที่หนึ่งครับเมื่อถูกเยาะเย้ยเราต้องยอมรับมันมีคนชอบเยาะเย้ยต่อให้เป็นสิ่งที่ดีขนาดไหนก็ตามคนชอบเยาะเย้ยก็จะเยาะเย้ยวันยังค่ำเพราะคนเหล่านั้นเย่อหยิ่งยโสในตัวเองคงจำได้นะครับขนาดพระเยซูคริสต์เจ้าทำอัศจรรย์คนตาบอดหายคนตายฟื้นก็ยังถูกเยาะเย้ยถากถางนั่นเป็นเพราะว่าคนเยาะเย้ยก็ชอบเยาะเย้ยอยู่ตอนที่เปาโลประกาศก็โดนแบบเดียวกันนะครับพระเยซูคริสต์เจ้าได้ทรงทำนาย บอกว่าพระองค์จะต้องถูกเยาะเย้ยและพระเยซูคริสต์เจ้าทรงยอมรับสิ่งเหล่านี้ครับยอมรับว่ามีคนประเภทนี้เมื่อเราเองนั้นได้รับพรจากพระเจ้าในการทำงานของพระเจ้าตามของประทานที่พระเจ้าให้กับเรามีคนเยาะเย้ยก็ปล่อยเขาเถอะนะครับ อันที่สองครับยืนหยัดบนความจริงเมื่อเรารับใช้พระเจ้าเราได้รับพรจากพระเจ้าและเราประกาศเรื่องพระเจ้าเราต้องยืนหยัดบนความจริงครับข้อ14บอกว่าเปโตรได้ยืนขึ้นกับอัครทูต11คนและกล่าวด้วยเสียงอันดังเสียงอันดังในที่นี้ไม่ได้หมายถึงโมโหนะครับแต่เกิดจากความมั่นใจนะครับและกล่าวด้วยเหตุผลที่เป็นความจริงพูดว่าท่านฟังหน่อยนะท่านจะรู้ละว่าพวกเราพูดเนี่ยพวกเราไม่ได้เรียนมาก่อนและก็ ตอนนี้เป็นเพียง3โมงเช้าทุกคนที่รักพระเจ้าเขาจะไม่ทานเหล้าองุ่นตอน3โมงเช้าแน่นอนนะครับเพราะว่าเขาจะทานกันหลังจากบ่าย3โมงเย็นซึ่งเขาก็พูดในเหตุผลเหล่านี้ยืนหยัดบนความจริง อันที่3ก็คือยึดมั่นบนพระสัญญาในข้อ16 17เป็นพระสัญญาที่มาจากโยเอลบท2ข้อ28 29บอกว่าพระเจ้าจะเทวิญญาณของพระองค์ลงมาบุตรชายบุตรหญิงจะรับพระวิญญาณของพระเจ้าจะสังเกตนะครับ120คนไม่ใช่มีเฉพาะอัครทูตแต่120คนนั้นมีทั้งผู้หญิงมีทั้งบรรดาคนที่เป็นพวกอัครทูตและเป็นพวกผู้ชายและรวมทั้งผู้คนอายุมากหรือเด็กเนี่ยนะครับพระวิญญาณพระเจ้าถูกเทลงมาสำหรับทุกคนนะฮะเมื่อก่อนที่จะถึงกิจการพระเจ้าทรงสงวนพระวิญญาณของพระเจ้าไว้สำหรับกษัตริย์ผู้นิจฉัยปุโรหิตแต่ตอนนี้พระองค์ประทานให้กับทุกคนดังนั้นเองสาวกได้ยึดมั่นบนพระสัญญาของพระเจ้าและกล้ายืนยันบนพระสัญญาของพระองค์วันนี้เมื่อเราถูกเยาะเย้ยเพราะเราปฏิบัติพระเจ้าเราได้รับของประทานจากพระองค์และเราทำตามของประทานนั้นอันที่หนึ่งครับยอมรับว่ามีคนเยาะเย้ยแน่2ยืนหยัดบนความจริงมีคนพิสูจน์ได้อันที่3ยึดมั่นบนพระสัญญามีพระคำพระเจ้าเป็นพื้นฐานแล้วจะมั่นคงครับใช่พรครับ